ครับสวัสดีครับ HR Sharing สาระน่ารู้คน HR กับคนทำงาน HR มาแล้วนะครับ ครับสำหรับ HR Sharing สาระน่ารู้คน HR กับคนทำงาน HR เป็นเพจที่ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ทั่วไป กับคนทำงานด้าน HR และสาระน่ารู้ทั่วไปกับคนทั่วไปที่เข้ารับชมคลิปและติดตามกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เราคงจะเจอวิกฤตเรื่องของโคโรนาโควิดกันแทบทุกๆคนเลยนะครับ อย่างไรขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับ เราจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันและผ่านไปด้วยดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก HR Sharing สาระน่ารู้คน HR ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงวิธีการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท อย่างไรให้เข้าใจแบบง่ายๆ ภายในไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ครับลองมารับชมคลิปกันเลยนะครับ ครับอันดับแรกเลยนะครับ เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ย้ำนะครับ เราต้องเข้าไปที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้นนะครับ สังเกตดูให้ดีๆนะครับ ก่อนเข้าเว็บไซต์หากเป็น www.co.th ไม่ใช่นะครับ หรือเป็นอย่างอื่นก็เป็นเว็บปลอมกันนะครับ สังเกตดูให้ดีๆกันนะครับ ครับเมื่อเราเข้าไปในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบที่เห็นเลยนะครับ และอันดับต่อไปนะครับ เราสังเกตนะครับ ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ให้เราเข้าไปกดคลิกที่ลงทะเบียนมาตรการชดเชยการขาดรายได้นะครับ ให้ทำการกรอกข้อมูลผู้ลงทะเบียนให้ครบทุกช่องที่สำคัญช่องที่เป็นสีแดง หรือที่มีดอกจันสีแดง หมายความว่าต้องบังคับให้กรอกข้อมูลนะครับ ไม่กรอกข้อมูลไม่ได้นะครับ เป็นข้อมูลบังคับ ข้อควรระวังนะครับ พยายามอย่าให้คนอื่นกรอกข้อมูลให้นะครับ ควรจะเป็นญาติหรือลูกหลานหรือคนที่ไว้ใจกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลหลังบัตรประจำตัวประชาชนนั้นสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ กรอกข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ของตนเอง ขอให้ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ของตนเองให้แน่นอนนะครับ และสำหรับหมายเลขโทรศัพท์ของคนใกล้ชิด ไม่ต้องกรอกข้อมูลก็ได้นะครับ ครับสำหรับคนที่มีอีเมลและ ID Line ควรกรอกข้อมูลอีเมลและ ID Line ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับคนที่ไม่มีอีเมล ID Line ก็ไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้นะครับ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ช่องทางประสงค์ที่จะรับเงิน จะรับเงินผ่านบัญชีของท่าน หรือผ่านพร้อมเพย์ต้องระบุให้ชัดเจน พร้อมหมายเลขบัญชีธนาคารให้ชัดเจนนะครับ ย้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีธนาคารออมสินตามข่าวที่ออกสื่อสารกันนะครับ ครับสำหรับที่อยู่ปัจจุบันหรือที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน หากเป็นที่อยู่เดียวกัน ก็ให้ติ๊กตรงเหมือนที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้เลยนะครับ แต่หากที่อยู่ปัจจุบันกับที่อยู่ทะเบียนบ้านไม่ตรงกันก็ต้องกรอกตามข้อมูลความเป็นจริงนะครับ หลังจากนั้นให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนหน้านั้นที่เรากรอกข้อมูลทั้งหมด หากข้อมูลไม่ผิดพลาดก็ให้กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ กรอกข้อมูลการประกอบอาชีพให้ครบถ้วน ตรวจสอบให้ดีนะครับ ข้อมูลนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับการพิจารณาผ่านหรือไม่ผ่าน หลังจากนั้นให้ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยม ข้าพเจ้ารับทราบ และยินยอมให้นำข้อมูลข้างต้นไปตรวจสอบ และทำการพิมพ์ตัวอักษรที่แสดงสีน้ำเงิน ลงในพิมพ์ตัวอักษรที่แสดงอยู่ในภาพซ้ายมือ ขั้นตอนนี้อาจจะหลายรอบหน่อยนะครับ หากไม่ได้ก็ต้องรอตัวอักษรในภาพใหม่ และทำการคีย์ใหม่ กดส่งรอรับ SMS ที่ส่งเข้ามือถือนะครับ หลังจากที่ได้รับ SMS ที่ส่งผ่านมือถือ ให้นำหมายเลขอ้างอิง 6 ตัว คีย์ช่องว่างที่ให้คีย์ตัวเลขอ้างอิง โดยมีการจับเวลาหากขึ้นรูปถูก และมีการแจ้งระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านแล้ว ถือว่าสำเร็จนะครับ ครับอย่างไรก็ตามนะครับ การลงทะเบียนไม่ใช่ว่าลงทะเบียนผ่านแล้วจะได้รับเงินเลยทีเดียวนะครับ ต้องรอรัฐบาลตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับ ตามข่าวน่าจะอีก 1 อาทิตย์หรือ 7 วันนะครับ หากท่านได้รับข้อมูลหรือมี SMS แจ้งผ่านท่านก็จะได้รับเงินเยียวยา ช่วยเหลือไม่เกิน 7 วันตามข่าวที่กำลังสื่อสารข่าวอยู่นะครับ ย้ำนะครับ การลงทะเบียนแล้วท่านจะยังไม่ได้รับเงินเลยนะครับ ต้องรอ SMS ยืนยันก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนทำงานด้าน HR และคนทั่วไปที่เข้ารับชมคลิปไม่มากก็น้อยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งติดตามเพื่อรับชมคลิปในครั้งต่อไปกันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ